สิ่งแวดล้อมรอบตัวฉันสวัสดีค่ะน้องๆฟัง,งชื่อแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไรสิ่งแวดล้อมแล้วสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้างไม่ยากเลยนะคะน้องๆเพราะสิ่งต่างๆรอบตัวเราเช่นห้องเรียนรถมอเตอร์ไซค์ ถนนน้ำตกแม่น้ำทะเลป่าชายเลนเป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะแต่สิ่งแวดล้อมที่น้องๆเจออยู่น้องรู้หรือเปล่าว่าอันไหนเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและอันไหนมนุษย์สร้างขึ้นเรามาติดตามเรื่องราวในคาบนี้กันค่ะ วันนี้พลอยอยู่ที่ไหนนะมีใครรู้บ้างคะให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะว่าตอนนี้พลอยอยู่ที่ไหนเรามาดูสิ่งที่อยู่รอบตัวพลอยกันนะคะน้องๆมีกระดานดำโต๊ะเก้าอี้หนังสือและดินสอ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมค่ะในภาพนี้ล่ะคะเพลินกำลังอยู่ที่ไหนเอ่ยให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะว่าตอนนี้เพลินอยู่ที่ไหนเพลินกำลังอยู่ที่ริมทะเลลองดูสิคะน้องๆว่ารอบตัวเพลินมีอะไรบ้าง รอบตัวชายหาดต้นไม้ทะเลภูเขาและหอยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะแล้วภาพนี้พัดอยู่ที่ไหนคะให้หน้องเลือกดูจากภาพนะคะว่าตอนนี้พัดอยู่ที่ไหน พัดกำลังอยู่ในสนามเด็กเล่นน้องๆคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะแล้วรอบๆตัวพัดมีอะไรบ้างนะมีใครรู้บ้างคะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวพัดประกอบด้วยเครื่องเล่นต้นไม้ดอกไม้ลูกฟุตบอลทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันคะ่ะน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า สิ่งแวดล้อมประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือประเภทที่หนึ่งสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นทะเลแม่น้ำภูเขา ป่าไม้สัตว์น้ำตกป่าชายเลนเป็นต้นประเภทที่สองสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นเช่นรถยนต์เก้าอี้ดินสอลูกฟุตบอลบ้านถนนโรงงานเป็นต้นค่ะ ให้ช่วยคิดให้น้องๆลองช่วยกันคิดและแยกแยะสิ่งแวดล้อมรอบตัวน้องๆมีอะไรบ้างเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้น ช่วงนี้ชี้นะน้องๆรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติบางชนิดใช้แล้วอาจหมดไปได้เช่นป่าไม้เพราะเรามีการตัดไม้ทำลายป่ากันมากขึ้นและถ้าเราไม่ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มเติมหรือใช้อย่างประหยัดป่าไม้ก็จะลดน้อยลงและหมดไปเราจึงต้องมีการปลูกต้นไม้ทดแทน ในส่วนที่เราได้ใช้ไปเพื่อให้ป่ามีไม้เยอะเหมือนเดิมค่ะเอาล่ะค่ะน้องๆได้ทราบถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวแล้วน้องๆคงจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวน้องภาพใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและภาพใด คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นเรามาร่วมสนุกกันอีกสักกิจกรรมนะคะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆมีใครทำถูกบ้างไม่ยากเลยใช่ไหมคะประเภทของสิ่งแวดล้อมเรามีหลักการจำง่ายๆก็คือสิ่งไหนที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นรถยนต์บ้านห้องครัวเป็นต้นแต่ถ้าสิ่งไหนที่มนุษย์ไม่ได้สร้างแสดงว่าสิ่งแวดล้อมนั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเช่นแม่น้ำทะเลภูเขาน้ำตกป่าไม้เป็นต้นสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ